อ่า สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเติมสปินแบบไม่จำกัดนะครับ โดยเป็นลิงก์หลอดนะครับ ก็ขั้นตอนแรกครับ ให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์ครับผม ปึ๊บ อ่า แล้วก็พิมพ์ไปที่พิมพ์ตรงนี้นะครับ ไปที่ by นะครับ แล้วก็ขีดลบ แล้วก็ spin นะครับ แล้วก็ .com โอเคครับ หลังจากนั้นก็กดไป อ่า เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บแล้วครับ ให้เราสมัครสมาชิกครับผม อ่า สมัครสมาชิก เสร็จแล้วก็สร้าง username ครับ ก็ใส่ไปเลย เป็นใครจะสมัครเป็นอะไรก็สมัครได้เลยครับ อืมเอาผมพิมพ์ก่อนนะ username ผมอันนี้ อ่า แล้วก็ใส่อีเมลไปครับ อ่า แล้วก็ใส่รหัสครับผม อ่า อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเลขยืนยันตัวตนครับ ก็กรอกเลย แปดแปดแปดห้า ครับผม อ่า แล้วก็กดตกลง อ่า สมัครสมาชิกสำเร็จแล้ว โอเคครับ ก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้าเข้าระบบนะครับ ก็ให้เรากรอก username password ที่เราสมัครเมื่อกี้ได้ได้เลย ก็เป็น by อ่า แล้วก็ใส่รหัสที่เราใส่เมื่อกี้นี้นะครับ อืม ก็เหมือนเดิมครับ เลขยืนยันตัวตนครับ ตามดูตามนี้เลยนะ อ่า กดตกลงเข้าไป โอเคครับ เข้าสู่ระบบแล้ว เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วครับ ตอนนี้คือเรายังเติมสปินไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่มี point นี่นะครับ point เรายังเป็นศูนย์อยู่นะครับ นี่เนาะ ก็ให้เราไปเติม point ครับ โดยการเติมเงินนะครับ ก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าไปที่เติมเงิน เริ่ม อ่า ก็แล้ว การเติมเงินมีสองรูปแบบนะครับ มีการเติมผ่าน True Wallet แล้วก็การเติมผ่านกสิกรนะครับ ก็ใครจะสะดวกแบบไหนก็เติมได้เลยครับ แต่ระบบ True Wallet จะเป็นระบบออโต้นะครับผม ไม่ต้องรอแอดมินยืนยัน อ่า ก็ให้เราขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดเข้าไปที่แจ้งสลิปครับ เติม อ่า เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้แล้วก็ให้เราเติมเงินไปที่นี่นะครับ เบอร์โทรนี้เลย อ่า นี่นะ เบอร์โทรตัวนี้เลยครับ อ่า ผมคัดลอกไว้นะ แล้วเข้าไปที่เว็บ True Wallet นะครับ อ่า เข้าไปที่แอป True Wallet อืม เพื่อเติมเงินเนาะ อ่า มากดโอนเงิน อ่า แล้วก็ใส่เบอร์ไปครับที่เราจะ อ่า นี่นะครับ เบอร์นี้นะครับ ก็ใส่จำนวนเงินไปครับ แปดสิบ บาท กดโอนเงิน อ่า กดยืนยันครับผม ปั๊บ อ่า เมื่อเราได้สลิปมาแล้วให้เราบันทึกสลิปไว้นะครับ อ่า ก็คราวนี้ให้เราดูครับเลขตรงใต้วันที่ครับ เป็นเลขอ้างอิงนะ ให้เราจดไว้ครับผม เพื่อเราจะไปยืนยันในเว็บเนาะ ก็ให้เราจดไว้ อ่ะ เดี๋ยวผมจดใส่คอมไว้ก่อนนะ อ่า เมื่อหลังเราจดเลขอ้างอิงเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานำไปใส่หน้าเว็บนะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ อ่า นี่ครับ ก็ให้กรอก username อ่า ผมก็กรอก username ผมไป อ่าครับผมนี่นะครับ username ของผม แล้วก็กรอกเลขอ้างอิง โอเคที่เราได้มาเมื่อกี้นี้นะ เลขอ้างอิงที่อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมล่างวันที่นี่นะ อ่า อ่า ศูนย์แปดสอง หนึ่งสี่เก้า หกเจ็ดอ่าโอเคครับ หลังจากก็ตรวจสอบให้ให้ให้ดีนะครับ ว่า username เราถูกต้องไหม แล้วก็กรอกหมายเลขอ้างอิงถูกต้องไหม เมื่อถูกต้องแล้วก็ให้เรากดแจ้งโอนไปครับ อ่าแล้วก็ปลดล็อกสักครู่หนึ่งอ่านี่ครับ ก็เรียบร้อยจำนวนเงินของคุณคือ แปดสิบ บาท ได้รับ แปดสิบ เครดิต ขอบคุณที่ใช้บริการกลับไปหน้าเติมสปรินได้เลย ก็กดกลับไปครับ ซึ่งอ่า เมื่อกดกลับไปแล้วให้เรากดไปที่เติมสปรินครับ อ่า อ่านี่ครับ ให้กรอก username password เราอีกครั้งหนึ่งครับ กรอกได้เลย อืม อ่าเข้าที่ตรงนี้นะครับสี่อ่าโอเค กดตกลงไป อ่าเข้าสู่ระบบแล้วครับผม ก็ให้เรากดเข้าไปที่เติมสปรินได้เลยครับ นี่นะครับอ่า หลังจากนั้นเรามาดูครับเรามี point อ่าเรามี point แปดสิบ point แล้วนะครับ นี่เนาะตรงนี้เนาะ อ่าก็ขั้นตอนต่อไปก็คือวิธีการเอาลิงก์เชิญครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ตัวเกมครับ อืม อ่า เมื่อเข้าไปที่ตัวเกมแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ขีดสามขีดมุมบนนี้ครับ มุมขวามือนี่นะ นี่นะครับ อ่า แล้วเข้าไปที่เชิญเพื่อนครับคำว่าเชิญเพื่อนตรงนี้เนาะ อ่าก็กดไปคำว่าเชิญเพื่อนครับนี่ แล้วก็ให้เรากดเชิญปุ่มสีเขียวนะครับผม ปึ๊บ อ่า ให้เลือกไปที่ Line ครับ แล้วก็เลือกไปที่อันไหนสักอันหนึ่งครับ กดแชร์ไป แล้วเราก็ copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ อ่า คัดลอก เอาเฉพาะลิงก์นี้นะครับ เอาเฉพาะลิงก์ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็คัดลอกมา อ่า อ่า เราลองอีกรอบนึงครับสำหรับคนที่ตามไม่ทันเนาะ ก็ขั้นตอนต่อ อันนี้ก็ให้เรากดไปที่ขีดสามขีดบน นี่นะครับ แล้วก็ไปที่เชิญเพื่อน อ่า แล้วกดเชิญนะครับ อ่า แล้วก็เลือกไปที่ Line แล้วก็ติ๊กไปที่อันไหนสักอันหนึ่งครับผม แล้วก็กดไปที่แชร์นะครับ มุมขวามือบนนี้ กดแชร์ไปปุ๊บ อ่า ก็จะได้ลิงก์ตัวนี้มานะครับ ให้เรา copy ลิงก์ตรงนี้ อ่า กดคัดลอกนะครับ คัดลอก แล้วก็นำไปใส่หน้าเว็บครับผม อ่า นี่นะครับ ปุ๊บ อ่า แล้วก็ใส่จำนวนสามครับ คือเนี่ยครับหนึ่งลิงก์ตัวนี้นะหนึ่งลิงก์อันนี้จะใช้ได้ประมาณ ใช้ได้มากสุดคือสามลิงก์นะครับ ก็ให้เรากดตกลงไป ปุ๊บ รอสักครู่นึงครับ อ่า นี่ครับ เพิ่มจำนวนสามลิงก์เสร็จแล้ว โอเค ก็รอครับ รอมันดำเนินการนะ คือหนึ่งลิงก์เชิญที่เราเอามาเมื่อกี้นะครับ สามารถใช้ได้แค่สามครั้งนะครับเห็นไหมหนึ่ง เนี่ยครับหนึ่ง สอง สามนี่นะครับ จะใช้ได้แค่สามครั้งนะ ก็ถ้าใครใช้ครบสามครั้งแล้วเราก็ต้องไปเอาลิงก์ใหม่นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวจะสปินไม่เข้านะครับ อ่าก็กดดู อ่าโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วสามอัน อ่าไวมากครับ ก็ให้เข้าไปที่ตัวเกมครับ อ่าให้เราออกเข้าใหม่นะครับ ถ้างั้นสปินไม่เข้านะ ออกเกมเข้าใหม่ อ่า มาดูกันครับว่าจะได้สปินไหม อ่า นี่ครับ หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ อ่า อ่า นี่ครับ หนึ่งสปิน อ่า อันนี้เติมได้ไม่จำกัดนะครับ วันหนึ่งน่าจะเติมได้ประมาณ สี่สิบห้า ลิงก์ครับ ต่อคนนะ แล้วแต่หรือว่าใครจะเติมมากกว่านั้นก็ได้ครับ ก็จะได้เงินได้อะไรไปพวกนี้ครับ ได้พวกอาหารสัตว์พวกอะไรครับ พวก อี เอ็กซ์ พี นะครับ อ่า นี่เนาะ อืม นี่ครับ อ่า ก็กล่องจะเปิดครับ อ่า นี่ครับ ก็จะได้สปินเนาะ อ่า อ่า นี่ครับ ถ้าใครต้องการกล่องต่อไปก็กดเชิญอีกทีหนึ่งครับ อ่า แล้วก็เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมเลย เข้าไปที่ Line แล้วก็แชร์ไป อ่า ก็เหมือนเดิมครับ ให้เรานำลิงก์ตัวนี้ครับ คัดลอกไป แล้วก็ไปเติมหน้าเว็บ อ่า ที่จัดการ โอเค แล้วก็ใส่ลิงก์ไปนะครับ ครั้งหนึ่งจะเติมได้มากสุด สาม ลิงก์นะครับผม ต่อ หนึ่ง ลิงก์เนี่ยนะครับที่เราเอามา ต่อ หนึ่ง คำเชิญที่เราเอามานะครับ ต่อ หนึ่ง คำเชิญเพื่อนเนาะจะเติมได้ สาม ลิงก์ ก็กดตกลงไป อ่า รอสักครู่ครับ นี่ครับ เพิ่มลิงก์แล้ว สาม ลิงก์สำเร็จ โอเค นี่นะครับ อืม อ่า นี่ครับ เสร็จแล้วไวมากครับ อ่า ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ต้องออกเกมก่อนครับ แล้วก็เข้าใหม่ อ่า เติมได้ไม่จำกัดนะครับ อันนี้ครับ เติมได้ ได้ไม่จำกัด เติมได้ทุกวันครับ ไม่มีลิงก์เต็มนะ ตัวนี้นะ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลย อ่า นี่ครับ อืม อ่า นี่ครับ นี่ครับ ก็จะได้สปินเรื่อยๆครับ เติมได้เลยตลอดครับ อ่า อ่า นี่ครับ อ่า นี่ครับผม ก็คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็จากไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ